สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง NBA Thailand Inside ช่องที่รวบรวมข่าวสาร บทวิเคราะห์เจาะลึก และเรื่องราวต่างๆ มากมายของบาสเกตบอล NBA กันครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ เดนนิส ร๊อดแมนกับ 13 อย่างที่คุณอาจจะยังไม่รู้ The Worm หรือเดนนิส ร๊อดแมนเจ้าของฉายาราชารีบาวน์แชมป์2สมัยกับดีทรอยต์พิสตันและ 3 สมัยกับชิคาโกบูลเดนนิส ร๊อดแมนเป็นหนึ่งในผู้ที่รีบาวด์ดีที่สุดคนหนึ่งใน NBA ซึ่งการันตีจากการที่เขาได้แชมป์รีบาวด์อันดับที่ 1 ของลีก 7 ปีติดต่อกัน ตั้งแต่ปี 1992 ถึงปี 1998 ซึ่งหลายคนอาจจะรู้จักว่าเขาเป็นนักบาสสายติสต์ กวนประสาท ชอบ trash talk หรือไม่อยู่กับร่องกับรอย วันนี้ NBA Thailand Inside จะพาทุกคนมารู้จัก 13 อย่างที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับเดนนิส ร๊อดแมน 1. Rodman เคยเป็นพนักงานกวาดพื้น ซึ่งตอนนั้นเขาอยู่ในช่วงมัธยมปลาย ซึ่งตอนนั้นเขาไม่ได้ถูกเสนอทุนจากมหาวิทยาลัยไหนเลย รวมกับความยากจนที่มีพี่น้องร่วมสายเลือดอีกกว่า 25 คน ทำให้ Rodman ต้องทำงานพิเศษ และเขาก็เป็นพนักงานกวาดพื้นที่สนามบินดัลลัสได้สักพักหนึ่ง ก่อนที่เขาจะไปเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยที่ มหาวิทยาลัยคุกคันทรีและเซาเทิร์นโอคลาโฮมา 2. เดนนิส ร๊อดแมนชอบแต่งตัวเป็นผู้หญิง นี่คือสิ่งที่เขายอมรับ โดยในหนังสือของเขา Bad as I Wanna Be เดนนิส ร๊อดแมนได้บอกว่าในตอนเด็กนั้น เขาเติบโตในสภาพแวดล้อมที่มีผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่ และเขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่สะสมจากภายใน และจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่ามันเริ่มมาจากตอนไหน แต่มันค่อยๆชัดขึ้นเรื่อยๆ และค่อยๆเป็นค่อยๆไป เริ่มจากการใส่ต่างหู การทาสีเล็บ ไปจนถึงการใส่เสื้อเอวลอย และใส่กางเกงขาสั้นรัดรูป เดนนิส ร๊อดแมนบอกว่ามันเป็นการแสดงตัวตนของเดนนิส ร๊อดแมน 3. ในช่วงต้นอาชีพของ Rodman เขาจะขับรถไปที่เมืองดีทรอยต์บ่อยๆ และให้เงิน 100 เหรียญกับคนจรจัดทุกๆ ครั้งที่มีโอกาส Rodman บอกว่าในอดีตนั้นเขาเคยยากจน ดังนั้นสิ่งที่เขาทำก็คือ เขาอยากจะให้อะไรกับคนจรจัดบ้าง นี่คือสิ่งที่เดนนิส ร๊อดแมนบอกในนิวยอร์กไทม์ในปี 1990 เขาบอกว่า ผมไม่สามารถช่วยทุกคนได้ แต่ผมสามารถช่วยบางคนได้ และตอนนี้ผมทำเงินเป็นล้านเหรียญต่อปี แต่กับแค่ 250 เหรียญ มันไม่ได้หนักหนาสาหัสสำหรับผมเท่าไหร่เลย 4. เดนนิส ร๊อดแมนเคยจะฆ่าตัวตาย ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี 1993 ตอนนั้น Rodman สภาพจิตใจของเขาดำดิ่งและหดหู่มาก ไม่ว่าจะเป็นการผิดหวังกับความรักที่หนักมาก หรือการที่เขาไม่ได้เล่นให้กับโค้ชชักเดลี่อีกต่อไปแล้ว ซึ่งเดนนิส ร๊อดแมนนั้นเคารพชักเดลี่เปรียบเสมือนคุณพ่อ ซึ่งจากจิตใจที่ดำดิ่งที่สุดในตอนนั้น ทำให้เขาตัดสินใจว่าเขาจะฆ่าตัวตายด้วยปืนไรเฟิลโดยการยิงตัวตายในรถ แต่อย่างไรก็ตามโชคดีที่ระหว่างนั้น Rodman เขาเหนื่อยและหลับไปก่อน จนมีตำรวจมาพบ ซึ่ง Rodman บอกว่าตอนนั้นผมเคว้งคว้างมากมากซะจนผมสิ้นหวังจริงๆ 5. Rodman บอกว่าเครกเซเกอร์คือคนที่ช่วยชีวิตเขาไว้ เครกเซเกอร์นั้นคือยอดนักข่าวของ NBA ผู้ใส่สูทหลากหลายสี ซึ่งเครกเซเกอร์คือคนที่เตือนสติเดนนิส ร๊อดแมนไว้ หลังจากที่เดนนิส ร๊อดแมนนั้น สภาพจิตใจหดหู่และคิดฆ่าตัวตายหลายต่อหลายครั้ง ซึ่งคำพูดที่ Rodman บอกว่าเครกเซเกอร์นั้นเตือนสติเขาก็คือ เขาบอกว่าผมโง่แค่ไหนที่คิดจะฆ่าตัวตาย และโง่แค่ไหนกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ คุณมีค่ามากกว่านั้น ซึ่ง Rodman เอามาเผยเรื่องนี้ในปี 2006 และพร้อมบอกว่าเครกเซเกอร์คุณคือคนที่ช่วยชีวิตผมในตอนนั้น 6. Rodman เคยไปสนามซ้อมสายเพราะติดย้อมสีผม นั่นคือการย้อมสีผมครั้งแรกในชีวิตของเดนนิส ร๊อดแมน โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี 1993 Rodman ย้อมสีผมเพราะอยากจะเลียนแบบเวสลีย์สไนป์ในเรื่อง Demolition Man ซึ่งเวสลีย์สไนป์นั้นย้อมผมสีทองและไถข้าง นั่นทำให้เดนนิส ร๊อดแมนนั้นเลียนแบบตาม นั่นทำให้ Rodman มาถึงสนามซ้อมของซานแอนโตนิโอสเปอร์สายถึง 30 นาที 7. Rodman เคยทำสถิติรีบาวด์ลูกได้เกิน 24 ครั้ง และทำคะแนนไม่ได้เลยถึง 3 เกมจาก 7 นัด โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี 1993 และมีเกมกับฮอร์เน็ตเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม ที่ Rodman นั้นทำได้ 28 รีบาวด์และไม่ได้คะแนนเลย นั่นถือว่าเป็นสถิติรีบาวด์ที่มากที่สุดสำหรับคนที่ไม่ได้แต้มในเกมเลย 8. Rodman เคยโขกหัวเจ้าโคโยตี้มาสคอตของทีมสเปอร์ ซึ่งเขาบอกว่าสาเหตุที่เขาทำไปเพราะว่าอยากนำความตื่นเต้นมาสู่แฟนๆ ผมแค่นำความตื่นเต้นมาสู่เกม นำความตื่นเต้นมาสู่แฟนๆ เพราะบางครั้งผมรู้สึกเบื่อ ผมทำมันเพราะผมอยากให้แฟนๆ นั้นหันมาสนใจมากขึ้น 9. Rodman บอกว่าเพื่อนสนิทของเขานั้นมีไม่กี่คน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเพนนีมาเชล นักแสดงและผู้กำกับผู้ล่วงลับ ซึ่ง Rodman บอกว่ามาเชลนั้นมาดูเขาที่สนามบ่อยมาก จนเขาได้คุยกับเธอทำให้รู้สึกว่ามีบางอย่างที่ตรงกัน รวมถึงมาเชลก็รู้สึกว่า Rodman นั้นมีอะไรที่คล้ายกับเขามาก จนทั้งคู่ได้คุยกัน และเป็นเพื่อนสนิทใจกัน แต่อย่างไรก็ตามมาเชลก็ได้เสียชีวิตไปในปี 2018 10. Rodman เคยไปด่ามอร์มอน ซึ่งคือคริสตศาสนิกชนกลุ่มหนึ่ง โดย Rodman นั้นไปกล่าวหามอร์มอนเกี่ยวกับในเรื่องเพศ ซึ่งเป็นช่วงเกมรอบชิงชนะเลิศระหว่างชิคาโกบูลและยูทาห์แจ๊ส นั่นทำให้เดนนิส ร๊อดแมนโดน NBA ปรับไปถึง 50,000 เหรียญ เพราะเป็นการพูดที่แสดงการเหยียดหยามและเกลียดชัง ซึ่ง Rodman บอกว่า ถ้าผมรู้ว่ามันเป็นข้อตกลงทางศาสนา ผมไม่ทำมันหรอก 11 เขาโดดซ้อมในรอบชิงชนะเลิศ เพื่อไปแข่งมวยปล้ำ โดยเรื่องนี้เกิดขึ้นในรอบ final ทำให้เขาถูก NBA ปรับไปถึง 10,000 ดอลลาร์ และถูกทีมชิคาโกปรับไปอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งจอร์แดนได้บอกเอาไว้หลังเกมที่ 4 ว่า ผมไม่รู้ว่าผมจะสรรหาอะไรมาพูดเกี่ยวกับเดนนิส ร๊อดแมนจริงๆ เมื่อวานเขาไปแข่งมวยปล้ำมา แต่วันนี้เขาลงเล่นบาสเกตบอล และทำไปอีกถึง 14 รีบาวน์ 12 ในช่วงที่เดนนิส ร๊อดแมนเล่นให้กับดัลลัส มาฟริก และต่อหลายครั้งนั้น เขาไปอาศัยอยู่กับมาร์คคิวบันเจ้าของทีมดัลลัส มาฟริก และเขาเบี้ยวการแข่งขันและการซ้อมบ่อยมาก ซึ่งนั่นทำให้แฟนๆดัลลัส มาฟริกด่ามาร์คคิวบันว่า คุณเอา Rodman มาขายตั๋ว หรือว่าเอามาช่วยทีมกันแน่ ซึ่งมาร์คคิวบันนั้นให้เดนนิส ร๊อดแมนพักที่บ้านเขาบ้าง หรือเกสต์เฮาส์ส่วนตัวเขาบ้าง ซึ่งคิวบันไม่ได้สนใจคำด่าของแฟนๆเลย แถมยังสอน Rodman เกี่ยวกับวิธีการดึงดูดใจสื่ออีก 13 กิจวัตรประจำวันของเดนนิส ร๊อดแมนหลังจากการ retire ซึ่ง Rodman เผยว่าในหนึ่งสัปดาห์นั้น เขาจะมีวันที่ไปขับเปลื้องผ้าจนถึงเช้า และเอาไปวิ่งในเช้าตรู่เสร็จแล้วเขาก็จะนอนมันทั้งวัน และนี่คือเรื่องราวบางส่วนของราชันรีบาวน์เดนนิส ร๊อดแมน แม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ห่ำๆและหลายคนมักจะไม่เข้าใจในตัวของเขา แต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนจดจำเดนนิส ร๊อดแมนได้ก็คือ สีผมและการรีบาวน์ที่ยอดเยี่ยม อ๋อ ผมเกือบลืมไปครับ สุดท้ายเดนนิส ร๊อดแมนนั้นคือเพื่อนรักของคิมจองอึน NBA Thailand Inside อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ